หอยขมทะเลทุกคนกับหอยแมลงภู่ เก็บมาจากทะเลเมื่อวาน ได้ปูมาตัวหนึ่งปูทะเล หอยขมหอยจุ๊บบ้านเราจะตัวใหญ่กว่าอันนี้มันมันตัวเล็กจากของของอังกฤษมันจะตัวเล็ก นะ แต่ว่า แพงอยู่นะเพื่อนๆนะ หอยหอยเนี่ยแพงแพง เพราะว่าเขาขายเป็นกิโลเพื่อนๆถ้ายิ่งเขาแบบว่าต้มแล้วก็แคะให้เรานี่ยิ่งแพงจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน แคะหอยจุ๊บจ้ะ หอยหอยขม หอยขมทะเลทุกคน เก็บมาจากทะเลเมื่อวานจ้ะ มันจะมันจะตัวเล็กๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนะมันจะไม่ใหญ่เหมือนหอยขมบ้านเรา นี่ แล้วก็แคะ <laughs> แคะเป็นชั่วโมงแน่เพื่อนๆนะตัวเขาเล็ก ราคาค่อนข้างแพงนะคะจะบอกไว้ให้ผึ้งจ๋าออกไปอย่ามาใกล้ ผึ้งก็เยอะ จอยไม่ได้เอาไอ้ถังไปเพื่อนๆนะ เลยได้จอยได้เก็บแค่นี้ส่วนหอยแมลงภู่นี่จ้ะจากทะเลสดๆ หอยแมลงภู่ จอยแบบว่ามัวแต่ไปถ่ายคลิปอย่างอื่นเพื่อนๆแล้วจอยไม่รู้หาดตรงไหนตรงจุดไหนที่มันมีไงนะจอยก็เดินไปทั่ว พอตอนที่จะมาเจอเนี่ยมาเจอไอ้ตรงจุดที่แบบ ตอนตอนแบบเวลาจะได้จะได้กลับบ้านนะจ๊ะทุกคนตอนน้ำมันจะขึ้นแล้วอะนะอันนี้ไม่ใช่แมงวันนะคะผึ้งค่ะ ได้ปูมาตัวหนึ่ง ปูเขาอยากกลับบ้านกับจอยด้วย นี่ ตัวเล็กๆแต่รสชาติหวานหวานทุกคนรสชาติเขาหวานนะ มันเป็นหอยขมทะเลจ้ะตัวก็จะประมาณนี้ราคาถ้าซื้อเขาก็ค่อนข้างแพงจ้ะเป็นกิโลอ่ะเพื่อนๆ แล้วเขาขายเป็นโลเข้าเข้าไปดูใน อินเทอร์เน็ตได้จ้ะว่าที่อังกฤษเขาขายโลละเท่าไหร่ ที่ยังไม่แกะนะที่ยังไม่ได้เรายังไม่ได้แบบว่าเอาอะไรนะแคะเขาอะ จะแพงจ้ะ เนี่ยทุกคน เก็บครั้งแรกด้วย ทำไมรู้ว่ากินได้จ้ะรู้จ้ะมันกินได้เพราะว่าก็ซื้อกินก็เคยซื้อเขากินอยู่จ้ะซื้อแบบที่เขาแคะแล้วอะนะแล้วเขาก็ไปแช่น้ำส้มสายชูอะ เคยเคยแกะเอยเคยซื้อกินอยู่จ้ะ แต่ว่าไม่เคยเก็บไง ครั้งแรก มันเยอะเยอะหาดเนี่ยคอยดูคลิปยาวจ้ะทุกคนนะจอยถ่ายในคลิปยาวอยู่ว่าเยอะมาก เดินไปตรงไหนนี่เหยียบมันทั้งนั้นนะจ้ะนะนี่ เนี่ยจ้ะ หอยประเทศอังกฤษหอยขมจ้ะทุกคนจอยก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูจ้ะ นี่จ้ะทุกคนแกะกว่าจะเสร็จอุ้ย ได้ประมาณนี้จ้ะเนี่ย